คนไทยในปัจจุบัน มีพฤติกรรมการดูแลสุขภาพที่มักจะมีความพยายามดูแลการเจ็บป่วยเบื้องต้นด้วยตัวเอง เช่น การไปซื้อยาเพื่อบรรเทาอาการเบื้องต้นก่อน โดยไม่ได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลหรือคลินิกตั้งแต่แรก ส่งผลให้บางครั้งเกิดผลเสียตามมาได้ เช่น การไปซื้อยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อที่ร้านขายยาด้วยตัวเองมารักษาโรคหวัดที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสทำให้เสี่ยงต่อการดื้อยาปฏิชีวนะในอนาคตได้ โดยไข้หวัดจากไวรัสมักจะมีอาการตาแดง มีน้ำมูก คัดจมูก ไอ จาม ซึ่งจะแตกต่างจากไข้หวัดที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจะมีการอักเสบของคอและต่อมทอนซิล หรือมีหนองร่วมด้วย ร่วมกับการมีต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอที่โตขึ้น ดังนั้น เมื่อมีอาการผิดปกติ จึงควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เพื่อได้รับการวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องและแม่นยำ และควรสังเกตวันหมดอายุของยาที่จะกินทุกครั้ง เพื่อผลการรักษาที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงที่สุด